<laughs> บรรยากาศนะครับ เอาทั้งเสือ ปากซอยเลยไอ้ซอยกิ่งแก้ว 13 นะครับก่อนถึงไอ้กิ่งแก้ว 13 นะครับเมื่อนี้ซอยกิ่งแก้วถนนกิ่งแก้ว ถ่ายรูปกับ FC มาเรื่อยๆครับบ่ขาดสายครับ FC เพื่อกัน ทางผ่านมาก็เข้ามาเรื่อยๆครับ เฮิบเฮิบเฮิบเออ ถือใจหลาย <laughs> เราเก่ง
ไอ้เสื้อไอ้มันสองร้อยวิ่งมีบ่
ฮะ
เสื้อ
อ๋ออยู่นำเพิ่นเราไปคุยกับเพิ่นแต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดขายบ่ได้เฮ็ดแบบเฮ็ดเฉพาะ พ่อกันใส่
มันสองร้อยวิ่งนะ
อ่า
ไหนๆมันก็มีกันแล้วเอาไม่แล้วซะ มันไม่มี หาลูกน้องหาคนกำลังมาอยู่
เบิ่งไพ่กระเป๋าจ่อสิ เข้าไปขายตัวว่าหรือไง เสือก็คือคักอยู่ได้เสือก็ นี่ จัดการโดยแม่กะโม หน้าจ้อย เหลือบ่หลายเลยครับ เสือเหลือบ่หลายแล้ว <laughs> เพื่อ <laughs> ทางนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ บัตร สองใบแดงนะครับพี่น้อง อยากได้เก้าอี้ก็เพิ่มอีก หนึ่งใบเขียว เอามายังครับมายังครับโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์ยังครับโปรโมเตอร์
โอ้ยครับผมสวัสดีครับผม
<laughs>
ฝากด้วยนะครับเด้อฝากด้วย วันที่ 29 30
โปรโมเตอร์ 30 มื้อน้ำมันวะ
ครับผม
เอ้มื้อพอกันที่ปตทปู่เจ้านะครับพี่น้อง
แมนครับเวทีแจกเกิดของอีหลา
นี่ครับมาโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์
ตอนแรก จะลงที่ตลาดเปิดใหม่แต่ว่าลงไม่ได้สถานที่มันแคบเกินไปเลยย้ายไปนั่น ไปเวทีที่เปิดใหม่
นี่
อยู่ภายนอกนะครับตอนนี้ซื้อบัตรได้เลย จับจองเจ้าของที่นั่งเลยนะครับไปด้านหน้าเลยนะครับลานปูนอย่างดีลานปูนอย่างดี ขอขอบคุณครับท่านคณะกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับเฮียต้นของเราพร้อมด้วยผู้จัดการคุณโก้นะฮะ เอื้อเฟื้อสถานที่สะดวกสบาย ขอบคุณแฟนเพลงพี่น้องครับกำลังมาพอดีนะครับตอนนี้ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลยนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเลย เข้าไปจับจองภายในนะครับตักนั่งมีนะครับตักนั่ง
อ่า
ข้างในมีบริการตักนั่งนะครับ มีประมาณ1,000 ตัวหมดแล้วหมดเลย
โย่
ประมาณไม่เกิน 2 ทุ่มนะ
นั่นแหละครับเริ่มทยอยเข้าไปแล้วครับพี่
การติดตั้งการแสดงครับ
ตัวแล้วทยอยเข้าแล้ว
แบบแล้วนะครับ ดังนั้นแฟนๆพี่น้องที่มาแล้วก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มเราจะเริ่มทำการแสดงเลยนะครับ แฟนๆพี่น้องอยู่ภายนอกเรียนเชิญครับเรียนเชิญเลย
เอ้ยก็ยืนยิ้มให้น้องถ่ายรูปเอ้ยก็ยืนยิ้ม
เชิญเลยนะครับแฟนๆพี่น้องที่มา
จัดคิวให้น้อง
ที่อยู่รอบนอก
เอ้ยก็จัดคิวให้น้อง
ได้ยินกระแสเสียงแล้วก็ขอเชิญเลยครับเดี๋ยวเก้าอี้จะหมดแล้วนะเก้าอี้จะหมดแล้วตอนนี้ขึ้นสนามแล้วนะครับ ตอนนี้แฟนเพลงพี่น้องขึ้นสนามแล้วนะครับ
อ่า
จะหมดแล้วนะ ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับขอเรียนเชิญเลย
อ่า เอาละครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพบกันคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณและการติดตามรับชมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับสวัสดีครับ